มาจ้า ปรุงรสกันเลยเนาะจ้าเนาะ น้องเปรี้ยวมาก เราก็จะใส่น้ำตาลเยอะหน่อย ไม่งั้นจะกินไม่ได้จ้า น้ำปลาไปเลยจ้า ถ้ายังไม่พอเดี๋ยวค่อยใส่อีกนะคะ เพราะว่าน้ำปลาเค็มมาก <laughs> พริกป่นใส่ไปโลด แล้วก็ผงนัวจ้า โอ้โห ยั่วๆเลยจ้า โอ้โห แซ่บมาก มาเด้อจ้า มาเด้อ